สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะ นี่ขนมจีน น้ำยาไก่ค่ะ มาค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ผักค่ะ อันนี้ผักกระเทียมป่านะคะ ที่เราไปเก็บกันมาค่ะพี่น้องจ๋านี่กระเทียมป่า แล้วก็มีกะหล่ำแก้วค่ะ นี่กะหล่ำแก้ว แต่ยายอิดจำชื่อไม่ได้ว่าอันนี้ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็มีแคบหมูด้วยค่ะ แล้วก็มีถั่วค่ะพี่น้องจ๋ามีถั่วค่ะ นี่ค่ะ และอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าคือขนมจีนค่ะ นี่ค่ะ ที่ Danmark ก็หาผักกาดดองยากนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็เลยใช้แตงกวาค่ะ แทนผักกาดดองค่ะ อร่อยมากๆค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะ มาดูค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ยายอินมากินข้าวบ้านแม่แม่บ้าน Danmark ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็หลานที่น่ารักด้วยค่ะ หลานสาวที่น่ารัก
มากินข้าวด้วยกัน
มากินข้าวด้วยกันมากินขนมจีนด้วยกันค่ะ วันนี้ยายอินมากินข้าวบ้านหลานสาว
ไปเก็บกระเทียมกันมานะทำ
กับแม่บ้าน Danmark ไปเก็บกระเทียมกันมาค่ะวันนี้ ก็เลยเอามาแกล้มกับขนมจีนค่ะพี่น้องจ๋า
ขนมจีนน้ำยากะทิ
นี่เห็นไหมคะหลานสาว หลานสาวคนนี้
สวัสดีค่ะเจลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลานสาวคนนี้แหละค่ะที่ชอบกินอะไรนะข้าวเหนียว
กับ
ปลากระป๋อง นี่คนนี้แหละค่ะ คนสวยนี่แหละ กินข้าวเหนียวกับปลากระป๋องค่ะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องอร่อยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
อร่อยมากใช่ไหมโอ้เห็นไหมแกชอบ กินข้าวเหนียวกับปลากระป๋องค่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ยายอีทด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า
กระดิ่งกระดอง
กระดิ่งกระดองด้วย ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าขนมจีนค่ะ โอ้โหแม่บ้าน Danmark จับขนมจีนใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห
กินอันเดียวอิ่มอ่ะ
โอ้โหใหญ่มากค่ะพี่น้องแต่ก็ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ลูกชิ้นสองลูก ไก่หนึ่งชิ้น น้ำเยอะๆค่ะ
เส้นไปนะ
แล้วก็ผักค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะถั่วค่ะ ใส่ถั่วด้วย นี่ค่ะ ขอโทษนะคะ ใช้มือได้ไหมคะ แล้วก็นี่ผักกระเทียมนะคะ พี่น้องจ๋าวางก็ได้ นี่ผักกระเทียมค่ะ ใบกระเทียมที่เราไปเก็บกันมานะคะ กระเทียมที่เราไปเก็บกันมาค่ะพี่น้องจ๋านี่ ใส่เยอะๆหอมๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ผักอันนี้นะคะ ขอโทษนะคะ เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ สะใจดีค่ะนี่
มือหยิบเลย
อันนี้ผักอะไรคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะล้างมือมาแล้วนะคะ
ผักสลัด
นี่ค่ะ
ฝรั่ง
เนี่ย แล้วก็ผักกาดแก้วนะคะ ใช่ไหมคะผักกาดแก้วใช่ไหมคะอันนี้
เนี่ย
โอ้โห ชอบมากเลยผักเยอะๆ
สลัด
นี่ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะแม่ ขอบคุณตากล้องนะคะ อันนี้ของแก้มค่ะ นี่ค่ะ แทนผักกาดนะคะ พี่น้องจ๋าอร่อยมากค่ะ เนี่ย ออกหวานๆเปรี้ยวๆค่ะ แตงกวาดองนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ น่าทานมาก ขอบคุณแม่บ้าน Danmark ค่ะ ที่เป็นตากล้องให้ ขอบคุณมากๆค่ะยายอีทขอชิมก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง อร่อยมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ กินเป็นไหมนี่ อือหือแซ่บใส่ผักเยอะๆ นี่ใส่แตงกวาด้วย นี่ ขอโทษนะคะ คำใหญ่ไป เอาแล้วนะคะ
อร่อยไหมคะ
อือหือแม่บ้านทำน้ำยา อร่อยมาก มาทานด้วยกันค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณมากค่ะ